เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับแน่นอนครับต้นเดือนตุลาคมแบบนี้นะครับก็จะต้องมีตู้ gacha ใหม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะนี่ครับผมคือตู้ gacha ใหม่นะฮะภาพไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรเรามาดูของข้างในกันเลยนะครับมันก็จะเป็นธีมแบบธีม Halloween นะครับน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนที่แปะตาเข้าไปนะฮะโคตรน่ารักเลยอันนี้นะอันนี้นะครับบวกแค่ All Stat 1นะครับผมแล้วก็ damage ธาตุมืด 3% นะครับตัวนี้ฝากสมุดก็จะได้เลือด 60 นะครับแล้วก็ Defense 4 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้งานแบบสวยๆเฉยๆนะครับฝากสมุดไว้ใส่เป็นแฟชั่นเฉยๆนะต้อนรับธีม Halloween นะครับต่อมานะครับอันนี้จะเป็นหางนะครับผมนี่เป็นเหมือนกับผีมากะลองนะฮะ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ เพิ่มวิท5นะครับแล้วก็ HP Regen 15% นะครับฝากสมุดก็จะได้ ATK 4 MATK 4 นั่นเองนะครับเป็นส่วนหางเนาะ ต่อมานะครับเป็นผีอันนี้นะครับเป็นส่วนปากนั่นเองครับอันนี้ก็น่ารักดีนะเป็น halloween แบบน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ต่อ Demi Human 2% แล้วก็โดน Demi Human เบาลง 2% นั่นเองนะครับฝากสมุดก็จะได้เลือดนะครับผม 60 นะฮะแล้วก็ MDEF 4 นั่นเองนะครับเอาไปใส่น่ารักน่ารักนะ3อันล่างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นอันที่ใช้งานไม่ได้เอาไปใส่เป็นแฟชั่นเฉยๆนะครับมาดูอันบนบ้างนะครับอันบนมีอะไรบ้างนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นหมวกนะครับผมหมวกฟักทองนะครับส่วนหัวนะฮะตัวนี้นะครับผมทุกๆ1 enhance นะครับก็จะบวกนะครับ Attack 0.1 นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้ดีมากแต่ฝากสมุดเนี่ยได้ Attack แล้วก็ M Attack นั่นเองนะครับอย่างละ6ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆนะครับต่อไปนะฮะอันนี้นะฮะโหดมากครับผมนี่อันนี้จะเป็นส่วนหน้าครับผมเป็นเหมือนแบบพายโปะหน้านะ <laughs> น่ารักดีนะแปลกดีอันนี้นะครับอันนี้จะบวกเลือดนะครับ 8% นะครับและเมื่อผู้ที่สวมใส่ตัวเนี้ยตายปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนๆในทีมรอบๆ8เมตรเนี่ย เพิ่มแบบเลือดกับ SP เต็ม 100% เลยนะครับอันนี้ถือว่าดีไหม ก็ มันก็พอได้นะพอได้แต่มันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องแบบสลับใช้ตามสถานการณ์แบบเฮ้ยแบบจะตายแล้วก็กดสลับใช้เลยอะไรอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหลังอันสุดท้ายนะครับหลังตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเทพมากนะครับเพราะว่ามันจะบวก movement speed ให้เรา 5% แล้วก็ skill damage ให้เรา 5% นั่นเองนะครับและถ้าเลือดของเราเต็มนะครับก็จะบวกอีกอย่างละ 5% นั่นเองรวมเป็น movement speed 10% และ skill damage 10% นั่นเองนะครับฝากสมุดได้1% นั่นเองนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพวกหลังปีกธนาทอสนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะ นี่ก็น่ารักนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะอุ้ย มาถึง 1% เลยอ่ะโอ้โหแบบเพิ่งตื่นมาเปิด gacha แล้วแบบ ตื่นเลยว่ะทุกคนโอ้โหมาถึง 1% แบบ easy อ่ะ one click อ่ะ นะ โอ้โหไม่ได้อย่างอื่นเลยอ่ะนะงั้นเดี๋ยวตามเก็บอย่างอื่นอีกนิดหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคฮะอันนี้ก็เป็นผีมากะลองนะครับไปต่อโอ้โหเริ่มซ้ำ ซ้ำนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปต่อโอเค ผีที่ปากนะครับ ไปต่อโอเค3อันล่างครบละจริงๆอยากได้อันนี้นะ มันน่ารักนะครับแปะไปดิ โอเคไม่มาไปอีกดิโอ้โห 1% อีกแล้วครับทุกคน 1% เยอะมากนะได้ตัว 1% อีกแล้วนะครับอีก3ทีแล้วกันถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปโอ้โห3ทีแบบเหรียญแมวเหรียญแมวจัดไปดิ จัดไปดิโอ้โหไม่ออก2อันนี้เลยว่ะพายแปะหน้ากับ หมวกฟักทองไม่มาให้ผมเลย นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะย่อยประมาณนี้ ชึบ แล้วก็กดแบบตั๋วฟรีสักนิดสักหน่อยละกันไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรอีกทีนึงได้อีกทีนึงทีสุดท้าย นะ ไป โอเคได้หมวกฟักทองมาอยู่อันหนึ่งนะครับก็ถือว่าเกือบครบแต่ไม่ได้ไอ้พายที่ผมบอกว่าน่ารักนะฮะนะก็ลองดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว gacha ตัวใหม่นะครับผมที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่ารักดีนะครับ ถามว่าดีไหมเนี่ยผมว่าหลังเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยใส่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลองไป test กับ Love Goddess อีกทีหนึ่งนะแต่ Love Goddess เนี่ยมันมีข้อเสียที่ว่าเราจะโดน damage แรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่ work เท่าไหร่นะฮะสำหรับคนที่ไม่อยากโดน damage แรงเนาะ ประมาณนี้นะครับผมไหนดูซิได้อะไรมาบ้างนี่เฟี้ยวๆ หลังนี่เลิกใส่ละมิกกี้เมาส์นะครับเราไปใส่ไอ้หลังตัวใหม่นะครับนี่ธีม halloween ธีม halloween ต้องมา ต้องเข้าแล้วปึ๊บ แต่ชุดนี้มันไม่ได้เว้ยชุดต้องอันนี้ มา ประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปเปิดกันดูนะครับใครเปิดกี่คลิกได้อะไรยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะผมได้มานะครับแล้วก็ใครที่ได้ลองเทสอะไรแล้วเนี่ยก็สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาแชร์กันได้เลยนะส่วนใครที่แบบเอ้ยกำลังลังเลว่าจะเติมเงินดีไหมนะครับผมในเกมมันแพงเหลือเกินนะครับก็ฝากร้าน Legend Shop ไว้ด้วยนะครับร้าน Legend Shop เนี่ยก็เติมเงินถูกกว่าในเกมแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆนะครับผมทักไปหาแอดมินได้ทั้งทางเฟซแล้วก็ทาง LINE เลยนะครับโอเคฮะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ